ตื่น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  <laughs> อันละสวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับ Find the marker นะ ที่เรายังไม่ออกจากหน้านี้เนื่องจากว่ามี marker ซ่อนอยู่ที่หน้า เล่นเกม ทุกคนถ้าเกิดขึ้นมาหน้านี้ให้ทุกคนเลื่อนมาทางนี้นะคะ แล้วจะเจอ technical marker ใช่ไหมเอ่ย ใช่จ้ะ กึกแล้วก็กดเข้าไปก็ได้แหละ โอเค แล้วก็กด play เลยจ้า เอาวันนี้เล้งลี่ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
โอ้ยมารอตั้งนานแล้วเนี่ย
ขอกัดแขนหน่อยดีช่วงนี้ชัตตี้หิว
อ้า
แง่ง
อ้า
<laughs> ก็วันนี้นี่ นี่มันมีแบบว่า marker หลายอันเลยนะ ที่อันใหม่ๆ ที่เล้งลี่ยังไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราพาเล้งลี่ไปเอากันดีกว่านะ
เย้
มีปากกาในเมืองขนมด้วยอ๋อ
เออคือว่าฉันหาเจอแค่ยี่สิบเอ็ดอันเองนะ
ฉันเจอ เก้าสิบแปดแล้วว่าโหเลขที่ชอบทั้งสองอันมารวมกันกับเราเลยนะเนี่ย
ฮะ หรอ
เอิมช่างมันเถอะนะเดี๋ยวเราไปเมืองขนมกันเถอะ มา กดวิ่งแล้วตามมา
โอเค
มา ทางนี้ทางนี้
ทางไหนเนาะ
ทางนี้
ไปทางไหนเอ้ยเมืองเมืองขนมฉันยังไม่เคยไปเลยนะ
ฉันกลาย ใช่มันอัปเดตไง
อ๋อ
ฉันเลยตื่นเต้นเนี่ย อยากกินนะ <laughs> อย่ากินนะ
ฉันอยากกินขนม
เธอตรงนี้มีไดบัตทันด้วยแต่เราไปสำรวจเมืองขนมก่อน อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วได้ปากกา
เนาะ
ตัวจะระเบิดแล้วได้ปากกา
เฮ้ย
เธอตรงนี้เธอละ
นะอ่ะ เอ้าทำไมบอกว่ามันเป็น obby
อืม ขอโทษนะเลงลี่
อ๋อไม่บอกอะตกลงไปเลยอะ
<laughs> หรอ
โอ้
ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเธอ ฉันมีเพื่อนคนนึงอ่ะเขากระโดดตรงบ่อน้ำไม่ผ่านเหมือนกัน งั้นเธอเดินเดินไปก่อนแล้วแล้วลักไก่สวนทางมาทางนี้
ก็มีอ่ะ
เออ แล้วก็เดินเดินมาตรงนี้
เฮ้ยมีร้านด้วยเหรอ
Hangout room เนี่ยมันมี fan art ของคนสร้าง map ใช่ไหม
หรอแล้วมันมีมีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีหรอก
หรอมัน
เรามานี่เหอะ
ต่อเลโก้ด้วยอ่ะ
<laughs> เออ เป็น
สำหรับเด็กเหรอ
ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่า เออเล้งลี่
ฮะ
เออเธอ <laughs> โอเค ตามฉันมา ฉันจำได้ว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะนี่นี่ ตรงทีวี
เฮ้ย
ถ้าเกิดมันมีคลื่นแทรกสีเทาๆอ่ะ ให้เธอกดที่จอทีวีนะแล้วเธอจะไปโผล่กับ marker
โอเค
เนี่ย กดไม่ทัน
เออของฉันยังไม่ซ่าเลยอ่ะ
เหรอ
อืมเอ้ย
เออ
อ่า
เธอ เธอต้อง เธอต้องจิ้มจิ้มที่หน้าจอตลอด
เอาเหรอ
เออ ลอง เออ นั่นแหละ แล้วเธอก็เออ
แล้วไงต่อเอ้า
ไม่ เล้งลี่เธอให้ เธออย่าเพิ่งกดกลับดีเธอ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเดินให้โอเค
โอเค
โอเค แล้วก็
อ๋อเดินไปเอาโอ
เดินไปเอา
เค
ได้แล้ว static marker ฉันเอาไปแล้ว
โอเคแล้วก็ออกเลยเนาะ
เออ ออกเลย โอเค
เย
ตามมา
่
ตรงนี้มี
เฮ้ยฉันขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอ
อืม มัน มันไม่มีอะไรอ่ะ มันเป็นบ้านขนมปัง
บ้านเอ็ม แอนด์ เอ็ม เหรอ
เธอนี่ เข้าบ้าน
หืม
เข้าบ้านลิงลี่
บ้านไหน
ตรงนี้
มีอะไรอีกอะ
ตรงนี้ marker
อืม
น่ารัก ได้ยัง
gingerbread เหรอ
อืม เขาเป็นขนมปังขิง
โอเค โอเค
แล้วก็มีตรงนี้โดด obby นิดนึงนะ
ไหน
ง่ายๆง่ายๆตามมา
ตรงไหน
กระโดดขึ้นมาทางนี้ เออ นั่นแหละโอ้โหเก่ง
อือหือ
เก่ง เก่งมากลูก
อือหือ
โอเคทางนี้ต่อ
เดี๋ยวนะค่อยๆนะ
เออ ชึบ
เออโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ๆ มาใกล้ๆก่อน
เอ้ย
ไม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันกระโดดได้ก็ได้ สงสัยมือถือเธอจะเล็กไป
โอเคแล้วไงต่อ
เออ ได้แล้ว
ก็ขึ้นเนี่ยเหรอ
ได้แล้ว แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยว ขึ้นมา ขึ้นทางวัดเมโลตรงนี้ เธอกระโดดไม่ถึงหรอกเธอตัวเตี้ยกัน
เฮ้ย จริงเหรอ
เออ แคตตี้ขอกัด กัดงำๆที่ขาหน่อยได้ไหม
ไม่จะขึ้นยังไงอะเดินได้เลยเหรอ
เดินเดินเข้ามาได้เลย
โอเค
มีตรงนึงต้องเป็น obby อะเธอ แต่เธอจะเอาไหม
ฮะสไลเดอร์เหรออ้อยอ้อย
เดี๋ยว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 
อ้าอ้าเฮ้ยพบ marker แล้ว
ใช่ใช่
สุดยอดเลยว้าย
ลิงลี่ ขึ้นมา
ช่วยด้วยเฮ้ยแล้วมันต้องกระโดดขึ้นไปตรงไอ้นั้นป้ารูไอเนี่ย
มันมีเธอเห็น เธอเห็นไอ้นี่ปะ Candy Cane อะ
หืม
ตรงไหนนะ ตรงนู้นอะแต่มันต้องมี
เนาะ
แต่มันมี obby อะฉันว่าเธอไปไม่ได้
นี่ฉันว่าเธอต้องกระโดด obby ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหน
กลมๆพวกเนี้ยกระโดดไป
หรอไม่ถึงหรอก
อืม
ฉันว่า
อืม
เนี่ยแค่ฉันจะขึ้นไปยังไม่ได้เลย
ความสามารถของเธอ
เธอ
ความสามารถของเธอ
งั้นเธอกระโดดลงมาก่อนตามฉันมา
อะไร อืม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวออกทางนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวลิงลี่เป็นคนโดด obby ไม่เป็นนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมองแท่ง
อะไร
มองเท่ง
ขาฉันไปไหนเนี่ยเดินวนกลับมาที่เดิม
เออ เดี๋ยวนะ นี่ไง มันต้องกระโดดอันนี้อีกรอบนึงเธอ
ฮะ
มันจะมีไอ้นี่
มีอะไรอีกอะ
ไอ้ lollipop marker
จริงเหรอ
ใช่ มี friend marker ด้วย
อืม
along the edge
อ๋อเฮ้ยตรงหลังคามีหรือเปล่า
กระโดดขึ้น ตก ไม่มี เข้ามาทางนี้เธอเข้ามาทางนี้
ลองยัง
ฉัน ฉันเคยลองแล้ว ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
หรอเฮ้ยอ่า
มาฉันฉันกระโดดให้มา
อ่า
น่าเกลียดมากเลยนะยายเด็กเลยดิ
อ่า ไม่ไหวอ่ะ
เออ
อ๋อ แล้วไงต่อ
นี่ไง lollipop
เฮ้ย ดูรีป๊อป
นี่ตัวน้องเขาจะเป็นแบบนี้เลย
โอเค แล้วลงได้ยัง
น่ารัก ออกได้เลย
โอเค เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ก็ตัวเดิมๆนั่นแหละ
เอาตัวเดิม
เธอออกทางนี้ เธอออกทางนี้ ออกทางนี้ ทางนี้ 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 เอ็งลี่เอ้ย
<laughs> เออ เออ เฮ้ย หลังคาบ้านไม่มีหรอ
<laughs>
หลังคาบ้าน
ไม่มีจริงๆนะ ฉันเคย
หรอ อ้าวกระโดดไม่เจอ
มันมีแต่อันนี้เธอเป็นเป็นปุ่ม เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า
อยากมีความลับซ่อนอยู่ก็ได้นะ
เธอฉันรู้ความลับความลับหนึ่งอ่ะ แต่มันก็ต้องกระโดดอ่ะ
นี่หรอ แล้ว เอฟ ซี ที่บอกว่าจะพามาหา marker อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย ฉันเจอตรงนั้นแล้ว
อะไร
เนี่ย เนี่ย
ไหนอ๋อ อันนั้นเธอยังไม่ได้เก็บนี่หว่า แต่ฉันไปเก็บกับเพื่อนพี่ฟ้าแล้ว
เอาเหรอ ช่องไหนอ่ะ
<laughs> นี่นี่ทานตามมา ตามมาสำหรับคนอยากได้นะคะทุกคน
หืม
ตามเข้ามาทางช่องนี้เลยค่ะ ใช้ shift lock แล้ว เธอก็มีไม่ใช่หรอ shift lock เนี่ย กดตรงนี้ แล้วทะแยงตัวเข้ามาอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วก็อันนี้อะไรนะ อะไรนะ โอเค เอฟ ซี ช่วยหาไง เอฟ ซี พี่ฟ้า ตรงไหนนะ แล้วอันนี้คือ คือคือรู
เออ
รูอะไรนะ เออ ทางนี้ทางนี้ รูนี้ เอ็งลี่ เธอต้องกระโดดไปด้วยอ่ะ
เนาะ
เออ ฉันว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ นิดแน่
ฉัน
เจอแล้ว
ว่า
เออ
เออ
transparent marker นะคะ
เราจะ ออกไปยังไงล่ะเนี่ย ออกไปยังไงล่ะเนี่ย
อันที่ฉันอยากได้คือไอ้ Stormy
เนาะ
Stormy เธอน่าจะไปด้วยไม่ได้เพราะว่า
ออกไปยังไงเธอ
Find the conduit
เธอ ฉันหาทางออกไม่เจออะ
นี่ตามมาทางนี้ทางนี้ทางเดิม อ่ะงั้นเธอกดกดตรงนี้
กดตายเลยดีกว่า
เออ นี่กลับมา ตามมา ตามมาตรงนี้ เธอยังไม่ได้เข้าเตาไฟ เราไม่ได้จะฆ่าตัวตายกันนะ
หืม
นี่ เข้า
เฮ้ย
นี่เราเข้ามาทางนี้
เอ้
เออ ได้แล้วใช่ไหม
ยได้แล้วได้แล้วเย้
เย่เย่เย่
เย้เย้
ตรงนี้ พอออกมาเรามี obby นะคะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยว เล็งลี่
อะไร
ไม่นะ ไม่นะ
อะไร
กลับมาก่อน มันมี
หืม
มันมีอยู่ข้างหลังปล่องไฟบ้าน
เอาเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เธอต้องตะแคงตัวเข้ามา
ฮะ
เธอเข้ามาข้างในเตาเหมือนเดิม
อันนี้ยังไม่ได้หยิบเลยมั้งน่ะ
พวกพวกนั้นนะเธอได้แล้ว
เอาเหรอ
เออ ฉันจำได้เลยไอคลิปแรกที่พวกเรามาหา marker กันอะ
เอาเหรอ
ฉันจำได้ว่าเราอะ นี่ข้างหลังนี้
เออแล้วต้องกดยังไงอะ Shift Lock ไงอะ
เออ shift lock
Shift Lock ไม่เป็นอะ
โทรศัพท์เล็กกว่ากันไม่ไม่เอาละ
หนีหน่อย
<laughs> งั้นเธอได้ซัด marker ยัง เดี๋ยวเธอดูแคตตาล็อกเธอก่อน เธอฉันช่วยเธอหามายี่สิบเจ็ดตัวละ
อือหือ
Archer เออเดี๋ยวฉันพาเธอไปไอ้นี่ดีกว่า โลกสองวิธีไปโลกสองใน Find the Marker นะคะทุกคน ตามมา
อือหือ
Come come with me วันนี้ฉันอุตส่าห์ใส่ชุดเซราด้วย
อือหือ
เซราที่เธอชอบ
ใช่ใช่
นี่ เออ
ไหนอะ
นี่ตามมา ตรงนี้นะ เห็นปะ ไม่ต้อง obby นะเธอ
ไหนอะ
ตามมา นี่ข้างหลังนี่ เออ ตามมา บันไดล่องหนจ้า
เอาเหรอ
จ้า
ไปไหนต่อ
เล้งลี่จ้า เดินมาตรงนี้จ้า แล้วก็ปีนขึ้นมาเลย
อือหือ
มันพาเรามาโลกสองเธอเอ๋ย
ขึ้นตรงไหน
เอ้ย ก็ <laughs> ก็ตามฉันมาไง เอา shift lock ออกไหมล่ะ เล้งลี่แขนเธอติดอ่ะ
เฮ้ยขึ้นได้ไงอะ
เออ
เอ้ย
เห็นไหม
ฮะมาอยู่ที่โลกใหม่เหรอ
นี่สิ่งที่เธอชอบ สิ่งที่เธอชอบเธอตามมาก่อน สิ่งที่เธอชอบคืออะไร
อะไร
ดอกไม้ใช่ไหม
ใช่
นี่ไง ตรงนี้
ว้าว
มีปากกาโดนนอนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ ฉันจะพาเธอหาล้วนๆเลยคลิปเนี้ย
เหรอดีเลยดอกไม้สีม่วงเลยอ่ะชอบ
เฮ้ย อืม แล้วก็มาตรงนี้ Archer Archer Marker เอ่อ เรียกง่ายๆว่า เอ่อ นักธนูนะ นี่คนนี้เขายิงธนูเก่งมากเลยเนี่ย รู้สึกว่าเขาน่ารัก
เฮ้ยเอาลืม
เธอแปะให้เธอตัว
โอเคโอเค
โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว
เอ๊ะ
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เธอตามมาคือมันมีปากกาที่เธอต้องสู้กับมันด้วยอะ
มา หา จริงเหรอ
ตายแน่
หา
เฮ้ย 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 อะไรอะ
เธอไปไหนอะ
คิง <laughs> ตัวใหม่
ใหม่เหรอ
ตัวใหม่ เธอก็ยังไม่ได้นี่
ชิม marker
เอ
เออ
อ เธอ มันมีแท่งไฟด้วยไม่ใช่อันนี้เนาะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราก็ขึ้นมาตรงนี้
อือหือ
ฉันก็เดินมาตั้งนาน ไม่เจอได้ยังไง ลืมแปะเหรอ น่าจะลืมแปะ
อือหือ
แล้วจากนั้นให้ทุกคนปีนมาทางนี้
โอเค
ตามมา ตีมาเด้อ ตีมา ตีมา อันนี้ คืออัศวินนะเธอได้ดาบปะ
ได้
เออได้ดาบแล้วก็นั่นแหละเอาไปสู้กับมัน เธอต้องสู้กับอัศวิน
อ่า
เธออย่าลืมหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนน้อง
เฮ้ยมีอัศวินด้วยเหรอ
ใช่เท่ปะล่ะ
เท่
เออ นั่นแหละลิงลี่เราต้องสู้กับมัน
แล้วทำไมไม่บอก
ลิงลี่เอ้ย ฉันฉันบอกแล้วว่าต้องสู้กับมัน เธอเธอต้องหลบด้วยนะเธอต้องเธอต้องมีการหลบนะคะ แปะให้โดนตัวมันยังไงก็ได้อะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวดูดู
อืม
ทำไงต่อ
เดี๋ยวฉันช่วย
อ่ะ เอ๊ะ
เอ้ยนั่นไงได้ละ เธออะได้ยังอะ
ได้อะไรล่ะ ตายอย่างเดียวเลยเนี่ย
งั้นไม่ต้อง
เธอได้แล้วเหรอ
ฉันได้ไปแล้วแหละ
เออเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ไม่หรอกนี่ไงฉันได้แล้ว
เนาะเอ้ยเท่อะ
อันนี้ฉันได้นานแล้ว
เอาเหรอ
ฉันเลยแปะไม่ได้เอ้ยเธอกำลังซ่อนตัว มี Princess Marker ด้วยเหรอแล้วเธออยู่โลกสองหรือเปล่าอ่ะ
หืม แล้วมีตรงไหนอีกไหมอ่ะ ไฟไฟพวกเนี้ยอาจจะมีก็ได้นะ
เขามีปากกาเห็ดด้วยอะเธอ อ๋ออันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นของของของที่นี่หมดเลย
อ๋อ
เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วย เธอมัสลูม เห็ด
เห็ด
ปากกาเห็ด
อยู่ไหนอ่ะ
ปากกาเห็ดแต่มันเป็นสีแดงอะเธอไม่น่าจะอยู่ในที่นี่นะ
ผิงไฟกัน
นี่คือการบูชาอ่ะ
จริงจ้า
ฉันรอนะ
อ่า เอฟ ซี มายังไง เอฟ ซี อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอไปดูนะตรงนี้มันอาจจะมีอะไรก็ได้นะ
อันไหน
ถูกนะ คืออะไรมีอะไรเหรอ
ฟอง
แปลก
เออจริงด้วย เออไม่รู้ดิเขามีไอซ์มาร์เกอร์ด้วยแต่เขาบอกว่าอยู่ด้านข้างอะไรอ่ะ
อืม
ฮะ What's that?
เฮ้ยอะไร
I I see them
อ๋อ
สอง
สองอันอ่ะ แล้วมันต้องยังไง
เอ้ย
เฮ้ยเธอลงไปแล้วเหรอ
ได้ได้ยังไงกันเนี่ย
อ้าว ทำไมฉันไม่ได้
เธอต้องกระโดดลงมาแบบค่อยๆมากอ่ะ
อ๋อ
เธอต้องแบบระวัง ยาก ระดับยากเลยนะ ฉันขอดูนิดนึง
กระโดดให้ฉันบ้างดิ
เธอ เธอแค่ค่อยๆเดินแล้วก็ลงมาเดี๋ยวฉันกลับ กลับเกิดละ อันนี้มันคงยากไปสำหรับเธออ่ะ ฉันคิดว่า
อ้าว
กลับมาสู่ชีวิต
แล้วเราทำยังไงอะพอลงแล้วยังไงต่อเนี่ยลงแล้วต้องพยายาม อ่ะเธอลองทำดิ มันอยู่ตรงเนี้ย
เธอต้อง เธอต้องค่อยๆนี่ นี่เธอ เธอต้อง เธอต้องเล็งให้มันแบบว่าเป๊ะๆแล้วแน่ชัดว่ามันอยู่ตรงนั้นจริงๆ
อ่ะฮะ แล้วก็โดดลงไปยังไง
แล้วค่อยๆเดินลงไปอ่ะ แต่ว่าของเธอโทรศัพท์จอเล็กเกินน่าจะทำลำบาก
อ้าว อ้า
<laughs> งั้นเธอตามมาฉันมีตรงตรงที่หนึ่งที่แบบฉันฉันไม่ได้อ่ะ มันมีไอเนี้ย lily pad ฉันฉันได้แล้วนะ
อืม
มองหาสิ่งที่ไม่เหมือนอ่ะ
เออฉันอยากขึ้นไปตรงเนี้ยมันสูงๆน่าจะมีความลับนะ
เออใช่ใช่ใช่ฉันฉันก็คิดว่ามันมีอะไรแหละ เฮ้ย
ลิลลี่
น่ากลัว มาดูดิ
มี jump scare ป่ะ
ไม่มี อะไรอ่ะ เหลือง เหลือง
อืม
เหลือง
เหลือง
น่ากลัว
ทำไมมีคนตกลงมาด้วยอ่ะ
What? Oh, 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 what's this?
เธอเจออะไรหรอ ฉันยังเดินไม่ถึงเลยเนี่ย
ห้องแม่มด ห้องแม่มด
จริงเหรอปรุงยาเหรอ
ห้องแม่มด
ยาเหรอ
มีอัน potion marker เธอ มันจะไปเอามายังไงอะไอ potion marker อะ ฉันคาดว่ามันจะต้องเป็นไอเจ้าตัวเกี่ยวกับไอเรื่องนี้แน่ๆ
เอ้ยมันเหมือนไอ้ อันนั้นเลยอะที่มันเป็นที่ปรุงยาใช่ปะ
เออ ใช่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 คล้ายๆกันเลยอ่ะ แต่รู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรอ่ะ
มันต้องมีอีกฝั่งหนึ่งไหม เดิน
Remember เขาบอกว่า remember five times อ่ะ Remember five times อ่ะนะลงดีกว่าฉันว่า
ไม่มีเหรอ
มันน่าจะยากไปสำหรับเราหรือเปล่าอ่ะ
รอไหนตรงไหน
ใช่เลยดิ เพื่อนๆก็มาแบบยืนอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
มีอะไร
เนี่ยเนี่ยนะมันไม่รู้ว่ามีอะไรไหมอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปที่อื่นก่อนดีกว่า มันจะเสียเวลาคลิปนะ
เหรอ
กับจุดเกิดจ้า มีอันที่เธอยังไม่ได้เป็น torch marker มองไปที่กำแพงดูสิใช่ที่กำแพงมันมีไอเนี้ย อะไรเยอะไปหมดเลยอะเธอ ที่กำแพงปราสาทอะ
อืม
ถ้าเธอเห็นตัวที่มันแตกต่างนะ ที่เธอแปะที่ตัวมัน
ไปข้างนอกเหรอ
ไม่รู้ว่าฉันลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนานแบบตัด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 
หรอ
นั่นไงมีคนต่อสู้กับอัศวินได้สำเร็จดูสิ
อืม
ดูสิ
เออ
เขาต้องหลบด้วยนะเธอไม่ใช่ว่าสู้อย่างเดียว
เก่ง อือฮึ มีนี้มีน้ำในน้ำมีปะ เฮ้ยเอาตกเลยอะ ทำไมอะ เฮ้ยเธอทางลาดนี้อะมีอะไรปะ เฮ้ยหรือว่าใบบัวใบบัวปะ
เออฉัน
เธอลองกระโดดลงใบบัวดิ
เฮ้ย Mushroom Hey Why are you here
เฮ้ย เธอเจอได้ไงอะ
ทำไมอยู่ตรงเนี้ย
เธอเจออยู่ตรงไหน
ลูก มันอยู่
เฮ้ยฉันว่าดอกบัวอาจจะเป็น
มัน
ส่วนที่
ฉันเจอแล้วนะ
เอ้ย เธอเธอลองไปตรงดอกบัวดิ
เธอคือฉันเจอแล้วอ่ะฉันจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ตรงไหนอะ
เธอแต่ที่รู้ก็คือถ้าเธอจะเอา mushroom marker เธอกระโดดลงมาตรงเนี้ย แล้วเธอมองดูข้างล่างดิ
เหรอ
ข้างล่างมันมีรูอ่ะ
ลงไปเลยเหรอ
เออ
ลงไปเลยนะ
เออ ต้องลงไปใกล้ๆนะ เออ
เฮ้ย
ได้ปะ
เฮ้ยอะเอาบี้เอาบี้นิดหน่อย
ออฟ <laughs> มามา
อ่าพี่นิดหน่อยนะ
ลิงลี่
หน้าจอมันอาจจะแบบว่า
นิดได้
นิดหน่อยนะ
มันยากไปอะลิงลี่
นะ
แค่รอบเดียวฉันก็ท้อแล้วเธอแต่มันมีออบบี้อยู่ตรงเนี้ยเธอ เธอน่าจะทำไม่ได้นะมันเป็นร่องหน แบบ ร่องหนร่องหนจริงๆด้วย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
แสงสว่างเนี้ยกลับมาสู่ปัจจุบัน
อ๋อ มันเป็นประตูมิติ
เธอเธอลองไปตรงนี้ เดินดูมันจะมีอะไรไหม
ตรงไหน
ทำไมฉันเดินฉันเดินเร็วเกินอ่ะ ไง
เธอกด เธอกดวิ่ง เธอต้องกดออฟวิ่งมันก็จะแบบ
กระโดดกระโดดดอกบัวให้ฉันดูสิ
ทำไมเหรอ
ฉันว่ามันอาจจะมีอะไรเห็นเห็นไหมจริงด้วย
<laughs> จริงด้วยฉันได้อันนี้ไปแล้วอะ
อ่ะแล้วทำไมไม่บอกฉัน
ฉันลืมไงว่ามัน
อื ม
ซ่อนอยู่แบบตรง กดได้ยัง
เฮ้ยแล้วกลับยังไงอ่ะ แมว
กด
ช่วยด้วย
<laughs> ติด มันก็จะต้องติดอยู่ตรงนี้ตลอดอะ
ไป เธอเธอขึ้นทางลาดยังอ่ะ
เนี่ยฉันกำลังไอ้นี่อยู่เนี่ย
ทางลาด
ออฟ
ตึก
ฉันกำลัง obby อยู่อะเธอแป๊บนึงนะ
เข้าไปสำรวจ
จ้า
อาจจะมีอะไรก็ได้อะนะ
อะไรอ่ะทำไมมันต้องใช้สายตาแบบเยอะจังเลย ในการเบิก
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย คุณลูก
คืออะไร
คุณลูกหนีออก อะไรเนี่ย เศร้าอ่ะ นี่ฉันอุตส่าห์กระโดดมาได้สกไกลขนาดนี้แล้วนะ ที่ฉันจะไม่ได้ใช่ไหมไอเดฟโคลี่ ไม่ต้องให้วิ่ง โอเค
เฮ้ยเจอไฟ
เจอแล้วเหรอ
Torch marker เจอแล้ว
โอเค เธอเจอแล้วก็ดี ก็ดีนะ
เนี่ย
ว้าย ไหน
ไฟ เฮ้ย เอา
เออ มีปากกา มีปากกา แกนดากอนปะ ดากอนปะ
เออดากอนดากอนอุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ
หืมนี่ปกปกป้องไข่ของเขาเธอ เธอต้องปกป้องไข่เขา ไข่ที่เขาอุตส่าห์ฟักออกมานะ โอเค เออ โอ๊ย มันยากอ่ะ เมื่อกี้อุตส่าห์ได้แล้วแบบได้แบบ
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
หรอ ตรงไหนตรงไหน ขึ้น ขึ้นลงซ้ายขวา
เพื่อ
หรอ มันเหมือนมีความลับหรอ
ใช่มันมีความลับซ่อนอยู่
มัน ไม่เล่นแล้ว หัวร้อนจัด เล้งลี่อยู่หนใดแล้วเนี่ยฮะ
ฮะ ฉันอยู่บนตึกสูงใหญ่
อ๋อ เธอขึ้นบันไดเหรอ
ใช่
โอเค โอเค อ๋อ ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นั่นไง นั่นไง จำจำจำ
เป็นทางลาดน่ะ กระโดดลงไปได้ไหมอ่ะ
อยากโดเนทให้เขาจังเลยเนาะ
อืม ไปไหนแล้วว่าเธอ
กดผิด
ไม่มีอะไรเธอเข้าเธอรับแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ย What is that? อย่าบอกนะว่าอันนั้นคือเจ้าหญิงเอลซ่าอยู่ข้างใน
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว เป็น เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปเร็ว
What the
เข้าไปเร็ว เอ้า
อุ้ย
เข้าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ขึ้นลงซ้ายขวาเลยก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ ย สุดยอดเลย ทำได้ไงอ่ะ
อยู่ด้านข้างเออ
ไหนอ่ะ ไหนของเอลซ่าเหรอของปราสาท
เธอเธอเก่ง เธอเก่งเธอน่าจะ นี่เลย <laughs> ดูน้ำแข็ง แต่คือสำหรับคนอย่างเธอมันไม่น่าจะมาได้
ตาย
<laughs> ฉันได้ marker อันใหม่อะคือแบบอย่างดีใจอะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันมี marker นี้ด้วยนะ
แล้วอันเนี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกันอะคือเหมือนว่าในโคลนน่าจะมีแน่เลย มีขำๆน่ากลัว
อันนี้ฉันว่าไปเยอะ
อืม อุ้ยเธอ
เฮ้ยข้างบนนั้นอะไรอ่ะ
ไหน
ฉันเห็นคันนั้นนะขึ้นไปเอายัง
มันเป็น obby อ่ะฉันโดดไม่ผ่านเหมือนกันอ่ะ เฮ้ย Hi Can I collect you อะไรเดี๋ยว
จิตใจข้างบนอ่ะมันมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อให้เธอคุยกับมันไง
หืม
หากท่านต้องการเก็บค่าฉันต้องรวบรวมเหรียญ badges นี่มันไม่ฟรีหรอวะ
หืม ขึ้นไปยังไงอ่ะ หืม เออ อยากจะ เหนื่อยใจ
เธอเป็นอะไร
เหนื่อยแล้วไม่มี ไม่มี
เดี๋ยวฉันจะมาโดดปากัวรอบสุดท้ายนะ ปากัวรอบสุดท้ายทุกคนค่ะ ทำมานานแล้วนะ เนี่ย ฉัน
เธอฉันว่าเตรียมจบคลิปได้แล้วแหละเพราะว่าแบตฉันอะ
ใช่ <laughs> แบตแบตเสื่อม
เธอตกลงเอฟ ซี เธออยู่ไหนเหรอ
ไม่ รู้อ่ะ
อ่า
ฉันมาสายสิบนาทีอ่ะแล้วเขาก็ไม่ม เลยอะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉัน
สุดขอบฟ้ายังจะไป สุดขอบโลกจะไม่ไป
เฮ้ย เธอ
มาได้
เธอเรามาถ่ายคลิปกันแล้วเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะ มา
เฮ้ยฉันได้ สวัสดีลูกเฮ้ย ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยสามแล้วนะ
โอเค ป้าเธอมาถ่าย
มีไฟไฟด้วยในเบอร์พวกนี้ดูเจ๋งดีว่าไหม
คลิป อยู่ไหนอ่ะ
ใบบัวอย่างนั้นเหรอ
ป้า ไหนอยู่ไหน
นี่ไงเรากำลังวิ่งมาหาเธอนี่
นี่ โอเค
เออเจอแล้ว
อ่ะงั้นถ่ายกับข้างหลังฉันตามไปนะเวลา
อืม
นะ เดินเล่นอยู่ตรงเนี้ย ฉันไม่เข้าใจเลย
ไม่ค่อยแน่ใจ คือฉันไปถึงแล้วว่า
โอ้ย
ตอนนี้คือฉันได้หนึ่งร้อยสาม
โอ้ยเธอเธอเธอปรับทิศทางถ่ายคลิปหน่อยดิ เอ้ยเอาตัวใหญ่ๆดิเออ
เอาแบบนี้แล้วกันนะ
เอามุมมองไปทางนู้นหน่อย
เออได้ไหม
โอเคสวยสวยสวย
เออ
โอเค bye bye แล้วนะ
บายบาย
ฉันไปอาชาร์จแบตแล้วล่ะ
<laughs> ให้แม่จัดแบบไหน
มาแม่ชาร์จแบตให้หนู
<laughs>
ไปแล้วนะ bye
อย่าลืมนะว่าถ้าใครจะปากลัวไปตรงนั้น เขาบอกว่าไม่แนะนำให้วิ่งก็ไม่วิ่งมันก็ดีจริงๆแหละ แต่ต้องสายตาดีจริงๆถึงจะได้ งั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย